สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเปิ้ลวรพรอินทนนท์กันอีกแล้วนะคะ
รื่อง
ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้นเราไป
การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ การเคลื่อนไหวของสัตว์มีหลายรูปแบบเช่น
ออกกำลังกายทำท่าเรียนแบบสัตว์กันค่ะ
การกระโดดการบิน การคลาน การเลื้อย แล้วก็การวิ่งค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ได้จากการเคลื่อนไหวและตามลักษณะของสัตว์ และสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์อะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ท่าแรกเป็นท่าเป็ดค่ะ เราจะเลียนแบบจากท่าทางการเดินนะคะ นักเรียนเอามือทั้งสองข้างแตะไว้ที่เอว ขาชิด ย่อเข่า แล้วก็เดินเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นเป็ดกัน สำหรับท่าต่อไปเป็นนก เลียนแบบการเคลื่อนไหวโดยการบิน เพราะฉะนั้นเราจะกางมือออกมาให้เป็นปีกนะคะ ปลายนิ้วงอนเหมือนตั้งวง แล้วก็ทำสลับไปมา ขยับได้นะคะ เหมือนนกกำลังบินค่ะ ท่าต่อไปเราจะเลียนแบบลิง เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเดิน แล้วก็ท่าทางของมันนะคะ เอามือข้างหนึ่งจับไว้ที่เอว อีกข้างหนึ่งเอามือไปเกาที่หัว เราจะมาเป็นลิงกัน เจี๊ยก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  ท่าต่อไปเป็นกบนะคะ การเคลื่อนไหวของกบก็คือการกระโดด เราเอามือนะคะ มาแตะที่พื้นให้มันเป็นขาทั้งสี่ขาของกบเลย แล้วเราก็กระโดดค่ะ อ๊บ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 วันนี้เราจะมาเป็นกบกัน ท่าต่อไปเราจะเลียนแบบม้านะคะ เลียนแบบจากการวิ่ง เอามือทั้งสองนะคะ มากำหมัดหลวมๆ แล้วก็หักข้อมือลงตามแบบในรูปเลย แล้วก็ยกขาขึ้นสลับไปซ้ายขวานะคะ เป็นการเลียนแบบท่าวิ่งของม้าค่ะ เรามาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาเลียนแบบท่าเลื้อยของงูค่ะ ให้นักเรียนตั้งมือขึ้นนะคะ แล้วก็หักข้อมือลงให้คล้ายๆกับเป็นหัวงู แล้วก็เอียงซ้ายขวาเลื้อยไปเลื้อยมาตามลักษณะการเคลื่อนไหวของงูเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ชมตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ชมแล้ว วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆกลับไปฝึกปฏิบัติท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ตามจินตนาการของนักเรียน
สำหรับกิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยเรียนรู้วัฒนธรรม หน่วยย่อยการละเล่นการแสดงและนิทานประจำชาติของอาเซียนนะคะ เราไปดูการละเล่นของแต่ละประเทศกันเลยค่ะ
คือกิจกรรมการกระทำใดๆ ที่ก่อให้เกิดความสนุกสนาน มุ่งเน้นเพื่อการออกกำลังกาย สร้างความสามัคคี ระหว่างผู้เล่นและผู้ชม โดยมีกติกาที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนมากจนเกินไป 1. ประเทศบรูไน วิถีชีวิตชาวบรูไน มีความเป็นอยู่อย่างสะดวกสบายเนื่องจากเป็นประเทศที่ร่ำรวย การละเล่นพื้นบ้านของประเทศบรูไนได้แก่ เสือกินวัว ยิงหนังสติ๊ก ลากกาบมะพร้าว และลูกข่างพื้นบ้าน 2. ประเทศเมียนมา วิถีชีวิตของเมียนมา มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาช้านาน การละเล่นพื้นบ้านของประเทศเมียนมาได้แก่ ตีไก่ บอลลูนโป่ง และกระโดดข้าม 3. ประเทศอินโดนีเซีย วิถีชีวิตชาวอินโดนีเซียทำประมง และทำเกษตรกรรม โดยปลูกพืชแบบขั้นบันได การละเล่นพื้นบ้านของประเทศอินโดนีเซียได้แก่ หมากหลุม วิ่งกระสอบ บอลลูนโป่ง ซ่อนหา และยิงลูกแก้ว 4. ประเทศสิงคโปร์ วิถีชีวิตชาวสิงคโปร์ ประชากรส่วนใหญ่จะมีภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในการติดต่อธุรกิจ การละเล่นพื้นบ้านของประเทศสิงคโปร์ได้แก่ ตีลูกล้อ โบลาติน แกซิง พับเต๊ะ และคองกัด 5. ประเทศกัมพูชา วิถีชีวิตชาวกัมพูชา คนไทยส่วนมากจะเรียกว่าเขมร การประกอบอาชีพ ชาวบ้านนำมันสำปะหลังมาตากบนถนนสองข้างทาง การละเล่นพื้นบ้านของประเทศกัมพูชาได้แก่ ซื้อแตงโม กระโดดขาเดียว ขโมยเจ้าสาว ลิงขโมยที่นั่ง และแมวไล่หนู 6 ประเทศเวียดนาม วิถีชีวิตชาวเวียดนาม จะใกล้เคียงกับชาวจีนที่มีการนับถือบรรพบุรุษ การละเล่นพื้นบ้านของประเทศเวียดนามได้แก่ ดันไม้ ดึงกัน ปิดตาทาย ชิงช้าไม้ไผ่ และแมวไล่หนู 7 ประเทศฟิลิปปินส์ วิถีชีวิตชาวฟิลิปปินส์จะอาศัยอยู่ตามเกาะเล็กๆ และจะมีภาษาถิ่นเป็นของตัวเอง การละเล่นพื้นบ้านของประเทศฟิลิปปินส์ได้แก่ เสือข้ามห้วย กาฟักไข่ ชักเขย่อ 8 ประเทศมาเลเซีย วิถีชีวิตชาวมาเลเซีย เป็นคนใจง่าย เอื้อเฟื้อ ยิ้มง่าย ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำไร่ทำนา การละเล่นพื้นบ้านของประเทศมาเลเซียได้แก่ คองกัด แกซิง ว่าว 9 ประเทศลาว วิถีชีวิตชาวลาว ชาวลาวส่วนใหญ่จะใช้ภาษาลาวเป็นภาษากลาง จะประกอบอาชีพทำนาทำสวนและเลี้ยงสัตว์ การละเล่นพื้นบ้านของประเทศลาวได้แก่ ปั่นฝาขวด ขี่ม้า หมุนกระทะ และเดินโยกเยก 10 ประเทศไทย วิถีชีวิตของคนไทย เป็นสังคมเกษตรกรรมที่ทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนในระดับครอบครัว การละเล่นพื้นบ้านของประเทศไทยได้แก่ โผงผาง ตีจับ ว่าว หมากขุม กระต่ายขาเดียว เป่ากบ ม้าก้านกล้วย งูกินหาง กาฟักไข่ เดินกะลา มอญซ่อนผ้า ลีลีข้าวสาร หมากเก็บ และซ่อนหาค่ะ
กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆพับสีตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กจะต้องเตรียมก็คือใบงานนะคะ สีน้ำนะคะ ลงมือทำตามครูเลยนะคะ หยดสีลงกลางกระดาษ สีตามที่นักเรียนชอบเลยนะคะ เมื่อหยดสีแล้วให้เด็กๆพับกระดาษ ให้มันอยู่ตรงกลางครึ่งตรงที่เราหยดสีไปนะคะ แล้วก็ใช้มือรีดออกมา รีดเลยค่ะ รีดให้เรียบ แล้วเปิดดูนะคะ ได้แล้วค่ะผลงานของเรา แล้วให้เด็กๆนำไปผึ่งแดดให้แห้งนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ คือเล่นเครื่องเล่นสนาม เราไปดูกันว่าเราจะเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างปลอดภัยได้อย่างไรนะคะ
วิธีการปฏิบัติตน ในการเล่นเครื่องเล่นสนามให้ปลอดภัย มาดูกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ เด็กๆจะต้องเลือกเล่นเครื่องเล่นสนามให้เหมาะกับวัยของเราด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมีพ่อแม่ผู้ปกครองคอยดูแลเด็กๆอยู่ใกล้ๆขณะที่เด็กๆกำลังเล่นเครื่องเล่นสนามอยู่ด้วยนะคะ ข้อ 2 เด็กๆจะต้องเล่นเครื่องเล่นสนามแต่ละชนิดให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ข้อ 3 การเล่นเครื่องเล่นนะคะ เด็กๆจะต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ อย่างเช่น ไม่ไปยืนหรือนั่งคุกเข่าบนชิงช้า เวลาที่เพื่อนเขาแกว่งชิงช้าอยู่นะคะ เราก็จะไม่เข้าใกล้เป็นอันขาดนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไม่ควรหมุนม้าหมุนแรงจนเกินไป เพราะจะทำให้พลัดตกลงมาเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข้อ 4 ค่ะ เด็กๆต้องรู้จักรอคอยตามลำดับก่อนหลัง มีการเข้าแถวเข้าคิว ในการเล่นสไลเดอร์นะคะ ให้เพื่อนๆสไลด์ถลายลื่นลงไปให้เสร็จก่อน แล้วคนถัดไปถึงจะ ต่อแถวสไลเดอร์ลงมานะคะ จะได้ไม่เกิดอันตรายนะคะ ข้อ 5 ค่ะ เด็กๆจะต้องรู้จักแบ่งปันไม่แย่งหรือแกล้งเพื่อน ไม่ปาทราย ใส่หน้าเพื่อน หรือว่าไม่ไปยืนขวางทางขณะที่เพื่อนกำลังเล่นสไลเดอร์ลงมานะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายหรือได้รับอุบัติเหตุได้นะคะ ทุกครั้งนะคะที่ เด็กๆได้รับอุบัติเหตุ เด็กๆจะต้องรีบแจ้งคุณครูทันที เพื่อคุณครูจะได้ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเด็กๆได้ทันท่วงทีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนในการเล่นเครื่องเล่นสนามให้ปลอดภัยแล้ว อย่าลืมเมื่อเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นสนาม ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่ สวนสาธารณะนะคะ เด็กๆก็ต้อง เล่นเครื่องเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ กิจกรรมเกมการศึกษาให้นักเรียนต่อภาพการละเล่นมอญซ่อนผ้านะคะลองไปดูกันว่าเราจะเล่นกันยังไงนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆอยู่บ้านก็อย่าลืมหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากเมื่อออกไปข้างนอก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ